สนับสนุนโดย
ครีม 91E ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม 91E
ฟินต่อเนื่องตามคำเรียกร้องของแฟนๆ ที่อยากให้คู่จิ้นสุดฟินของวงการลูกทุ่งอย่างต่าย อรทัยและไผ่พงศธรมีอัลบั้มพิเศษคู่กันสักที ตอนนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เพราะทั้งคู่มีอัลบั้มพิเศษมิตรภาพออกมาให้ฟินจิ้นเวอร์ๆแล้วค่ะ
อัลบั้มพิเศษ มิตรภาพนะคะ คือจริงๆก็ อันนี้มาจากความต้องการ มาจากกระแสของแฟนเพลง มาจากละคร มาจากความเป็นคู่จิ้น คือมาจากหลายๆหลายๆอันรวมกันนะคะ แล้วก็คือเขาเห็นว่า ต่ายไป featuring กับคนนี้ ไผ่ไป featuring กับคนนั้น คือบ่อยมากแล้ว เขาก็ประมาณว่าแบบ มีอัลบั้มคู่ให้ฟังสักหน่อยได้ไหม ทำสักทีเถอะ <laughs> อยากให้ทำงานร่วมกัน ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นทางการที่ได้ทำอัลบั้มคู่กัน ชื่ออัลบั้มว่ามิตรภาพเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เราก็อยากจะให้กำลังใจแบบทุกคนที่มาสู้งานนะเนาะ ความหมายก็คือมิตรภาพมันจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ จะเกิดขึ้นด้วยเรื่องอะไร มันก็มีในชีวิตของเรา ในเส้นเรื่องที่เรานำเสนอเนี่ย ต่างคนต่างมาอยู่ดีๆ อาจจะได้เจอกันด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ได้ช่วยเหลือกัน ก็เกิดมิตรภาพดีๆเกิดขึ้น แต่คำว่ามิตรภาพดีๆเกิดขึ้น มันก็อาจจะมีอะไรดีๆบางอย่างส่งทอดไปถึง ชุมชนของเรา ก็ไม่เขินนะคะ คือจริงๆตอนที่เราทำเพลงมันเป็นช่วงโควิดแรกๆ แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเริ่มทยอยไปบันทึกเสียงกันแล้ว มีประมาณ1อาทิตย์ที่จะต้องมาถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยกัน นี่เรายังอุ่นๆจากการถ่ายละครอยู่ ก็ไม่ได้จูนนานอะไร คือเหมือนแบบถ่ายก็ปกติก็แบบเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งว่ามันยังมีกลิ่นอายของความเป็นละคร ก็เข้าคู่กันง่ายหน่อย ค่ะ ก็สนุกค่ะ อยู่กองก็อันนั้นจะเป็น เขาเรียกอะไร ฟีลแบบกวน <laughs> กวนทีมงาน กวนอะไรสนุกสนาน คือตอนนี้ทุกคนได้ฟังเป็นน้ำจิ้มไปแล้ว บ้าง <laughs> ก็บอก อุ๊ย กันยายนมันนานไป หนูข้ามไปกันยาเลยได้ไหม <laughs> บางคนรอมานาน กันยาจะได้ชมได้ฟังแบบว่าเต็มๆ แต่ว่าต้นๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆแง้มไปทีละเพลง
กันยานี้ได้ฟินได้ฟังกันแน่นอน ส่วนตอนนี้ชมทีเซอร์ไปพลางๆก่อนนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย